ไม่ติดครับ แต่ชีวิตที่เราเลือกเป็นเส้นทางที่เราเลือกเดินมันคงทำเราให้ไปขึ้นไม่ไหวฉันไม่ได้หวังให้เธอต้องทน ฉันไม่ได้ขอให้เธอนั้นฉันไม่เดินจากไป ถ้าเธอเจอทางให้เธอเลือก มันก็คงดีกว่าว่าฉันจะทิ้งตัวเธอเอาไว้หอยทอดอร่อยไหม ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกเศร้าหรือไม่ได้เสียใจ ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนเข้มแข็งไม่ทำใจได้ ตอบได้แต่ถ้าเรานั้นรักใครหมดหัวใจเราคงจะต้องยอมเจ็บเพื่อให้เขาสุขใช่ไหมล่ะถ้าเรานั้นรักใครแต่รู้ดีว่าเรานั้นดูแลไม่ได้เราคงต้องยอมเจ็บเพื่อปล่อยเขาไป ขอเสียงคนรักเมืองไทยเร็ว วันนี้เราต้องรักเมืองไทยกันหน่อยนะครับผมนิยมของไทยนะครับผมงานฝีมือไทยดีๆกันเลย ฉันพยายามทำทุกอย่าง ฉันพยายามให้เรานั้นไปด้วยกันไม่ไหว แต่ชีวิตที่เราเลือกเป็นเส้นทางที่เราเลือกเดินมันพาเรามาถึงวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกเศร้าหรือไม่ได้เสียใจ ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนเข้มแข็งไม่ทำใจได้ แต่ถ้าเรานั้นรักใครหมดหัวใจเราคงจะต้องยอมเจ็บเพื่อให้เขาสุขใช่ไหมล่ะถ้าเรานั้นรักใครแต่รู้ดีว่าเรานั้นดูแลไม่ได้เราคงต้องยอมเจ็บเองใช่ไหม เดี๋ยวซิงเกิลใหม่ใกล้ออกแล้วนะครับผม ช่วยร้องด้วย ฟังนี้ร้องได้ไหมเนี่ย เสียใจแค่ไหน แต่ถ้าเรานั้นรักใครหมดหัวใจเราคงจะต้องยอมเจ็บเพื่อให้เขาสุขใช่ไหมและถ้าเรานั้นรักใครอาจรู้ดีว่าเรานั้นดูแลไม่ได้แม้พยายามเท่าไรทำได้เพียงแค่รักเธอหมดหัวใจและทำได้แค่ยอมเจ็บยอมให้เธอจากไป รักเธอแต่รู้ตัวอยู่ว่าฉันดูแลไม่ไหว และปล่อยเธอไป สวัสดีครับ ขอบคุณครับ อยากจะบอกว่า วันนี้นะครับผมเราก็ได้ยินพี่ก็บอกว่า ได้ร้องเพลงที่พารากอนนะเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยโหพารากอนเลยวะวันนี้เราเอาเป็นหนุ่มพารากอนเลยแต่งตัวมาซะเต็ม เพิ่งรู้ว่าเอาพาร์คพารากอนเหรอ แต่ว่าดีใจมากนะครับได้มาร้องตรงนี้นะครับผมเพราะว่าได้สัมผัสบรรยากาศแบบว่าอาหารน่ากินมากเลยโอ้โหเมื่อกี้เดินมาแล้วบอกว่า อยากรีบร้องรีบลงไปกินนะครับ ไอ้นะครับ อ๋อร้านไหนนะครับ ร้านหน้าร้านหน้ารักแม็ก ครับผม ก็ไหนๆก็มานั่งกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมอุดหนุนพี่ๆแถวนี้กันด้วยแล้วกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากดูงานฝีมือของ ชาวบ้านคนไทยเนี่ยนะครับผมสามารถขึ้นดูได้ที่ชั้น 2 ที่พารากอนเนี่ยครับผมเป็นงานลีลาศิลปาชีพนะครับวันเมื่อวานนี้ก็มีงานเดินแบบแล้วนะครับผมแล้วก็ยังจะมีกิจกรรมดีๆอีกมากมายนะครับตั้งแต่วันที่เมื่อวานเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 29 เลยนะครับผมยังไงก็มาติดตามได้นะครับผมจะมีพี่น้องชาว AF มาร่วมสร้างความบันเทิงให้กับหลายๆคนอีกมากมายนะครับหลายๆวันเพลงต่อไปครับผมเป็นเพลงจากพี่ออฟ AF6 เรานี่นะครับผมก็จะเอามาฝากด้วยเพลงหนึ่งมาเลยครับ อ้าว ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยเร็ว ไม่มีใครรู้มากกว่าว่าคนอย่างฉันเป็นไงเดินก็ขวาเดินก็ซ้ายแต่สุดท้ายก็แค่ผู้ชายขี้เหงาเกิดมากับเขาทั้งทีทำไมบนฟ้าลืมเรา ให้ฉันได้พบสักทีใคร ที่พร้อมจับมือกับฉันจะมีไหมใครคนนั้น คนที่รอมันนานเกิน ผมเบิร์นเองครับแผ่นนี้ คนอย่างฉันมีใจที่ว่างอยู่เหงาเหลือเกินที่เป็นอยู่ขนาดยืนบนโลกใบใหญ่ยังไม่เห็นใครคนคนนั้นที่รอพบกันอยู่เธอรู้สึกอย่างฉันหรือไม่ อยากเจอสักคนที่เหงาอยู่เหมือนกัน ถือว่าไม่ได้ร้องเพลงนานมากแล้วครับผม ดีใจที่ได้กลับมาร้อง ในวันที่ฟ้าเป็นใจในวันที่ฝนโปรยปลายคนที่หาอาจหลุดหายและไม่เหลือใครทางไหนถ้าเจอคนนั้นเมื่อไรจะกอดเอาไว้ให้นาน ให้ฉันได้พบสักทีใครคนนั้นที่ฉันรอกัน ใครที่พร้อมจับมือกับฉันจะมีไหมใครคนนั้น คนที่รอมันนานเกินนานเพื่อรักกัน คนอย่างฉันมีใจที่ว่างอยู่เหงาเหลือเกินที่เป็นอยู่ขนาดที่บนโลกใบใหญ่ ยังไม่เห็นใครคนคนนั้นที่รอพบกันอยู่เธอรู้สึกอย่างฉันหรือไม่ อยากเจอสักคนที่เหงาอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวขอมือเร็ว ใครคนนั้น ใครที่พร้อม จะมีไหมใครคนนั้น คนที่รอมันนานเกินนานเพื่อรักกัน คนอย่างฉันมีใจที่ว่างอยู่เหงาเหลือเกินที่เป็นอยู่ขนาดยืนบนโลกใบใหญ่ ยังไม่เห็นใครคนคนนั้นที่รอพบกันอยู่เธอรู้สึกอย่างฉันหรือไม่ อยากเจอสักคนที่เหงาอยู่เหมือนกัน ขอบคุณครับ เหนื่อยร้อนมาก อยากจะบอกว่า ไม่มีเสื้อข้างในครับถอดไม่ได้นะครับอยากจะถอดมากเลยตอนนี้ อะไรนะครับ โอ้หน้าตาดีแล้วมีน้ำใจด้วยนะ วันนี้ก็ดีใจนะผมได้มาทำงานกับน้องต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สนุกสนานตามเคยนะครับน้องน่ารักอะไรนะครับโอ้โห สับเองไม่เป็นครับ ล้อเล่นครับ ฮะ ดูซิเหงื่อแตกหมดแล้ว ครับโอ้โหขอบคุณมากครับนี่เป็นพี่ทีมงานนะครับขอบคุณมากครับ สังเกตว่าเมื่อกี้นี้แบบว่ามี เขาเรียกว่าโชว์อะไรนะครับเมื่อกี้นี้กลองยาวปะ กลองยาวใช่ไหมครับผมโอ้โหพี่ก็ตีกันมันมากเลยเนาะอยากจะขึ้นมา featuring นี้ชวนน้องต้นให้ขึ้นมา featuring กันไหม ครับผมก็เข้ามาสู่เพลงสุดท้ายของแม็กวันนี้เลยนะครับผมก่อนที่ส่งเข้าน้องต้นนะครับ ก็เป็นเพลงที่หลายๆคนคงรู้จักดีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าแม่ค้าร้านไหนแล้วผมอยู่แล้วเนี่ยว่างมาช่วยลองเลยขอให้ขายดีนะครับผมขอให้ของขายได้หมดในวันนี้เลยนะครับขนมจงขนมจีนนี่นะหมดหม้อเลยนะครับ ครับผม มาสู่เพลงสุดท้ายนะครับขอเพลงเลยครับ